ฝันใหญ่แล้วโดนดับฝันให้คุณทำแบบนี้นะคะ หลายคนรู้ว่าเราจะต้องฝันใหญ่อ่ะหรือว่าไปเรียนในคลาสตั้งเป้าหมายดีมบอกทุกสิ่งอย่างเขาบอกให้คุณต้องฝันใหญ่ แต่พอเราเริ่มฝันใหญ่แล้วมีความสุข แต่พอไปเล่าความฝันให้คนอื่นฟังหรือคนรอบข้างฟังแล้วคุณโดนดับฝันทันที เป็นไปไม่ได้หรอกเรื่องที่คุณกำลังจะทำอยู่ ไม่ไม่เคยมีใครทำได้เลยในครอบครัวเราอ่ะประโยคเหล่านี้บอกบอกเลยสิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณต้องไปเติมความเชื่อของคุณค่ะว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่มีคนรอบข้างของเราประสบความสำเร็จในเรื่องนั้น แต่มันมีคนบนโลกใบนี้เขาทำแล้วมันสำเร็จแล้วมั่นใจให้มากพอ ยืนในความฝันของคุณจนมันทะลุเป้าหมาย แล้วคนรอบข้างที่เขาเคยมาบอกคุณว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเขาจะเปลี่ยนความเชื่อทันที ไม่มีประโยชน์ที่คุณจะไปคอยบอกเขาว่าฉันทำได้ฉันทำได้ สิ่งที่คุณต้องทำคือพิสูจน์ตัวเองโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นฝันใหญ่ฝันให้เต็มที่ค่ะ แล้วลงมือทำให้มากพอจนมันทะลุเป้าหมายของคุณและเอาความสำเร็จของคุณไปบอกกับคนที่เขากำลังดับฝันคุณแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย